สภาพของสถานประกอบการรีสอร์ทในหมู่บ้านสะปัน ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ที่ต้องยุติกิจการหลังถูกเจ้าหน้าที่รัฐแจ้งความบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ และสั่งยุติกิจการเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคดียังอยู่ในชั้นการพิจารณาของอัยการ แต่ว่าชาวบ้านเจ้าของที่ดินมีเอกสารที่ทางองค์กรบริหารส่วนตำบลดงพญารับรองว่านี่เป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน และก็ได้ทำหนังสือสอบถามไปยังสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต เจ็ด ได้รับคำตอบว่าไม่ได้อยู่ในเขตป่าถาวร ชาวบ้านระบุว่าที่ดินผืนนี้ครับเป็นที่ดินทำกินที่ได้รับการตกทอดมาจากพ่อ แต่ประสบปัญหาราคาพืชผลตกต่ำ แล้วก็เห็นว่าที่ดินใกล้เคียงกันนั้น หันมาเปิดเป็นที่พักให้นักท่องเที่ยว จึงร่วมลงทุนกับคนรู้จัก ซึ่งระดมเงินทุนจากหุ้นส่วนรวมกว่า สิบ ล้านบาท เปิดเป็นรีสอร์ท ใช้วัสดุในท้องถิ่นที่ไม่ได้คงทนถาวรแล้วก็รื้อถอนได้ง่าย แต่กลับเป็นที่พักแห่งเดียวที่ถูกดำเนินคดี
อยู่ๆเขาก็มามาบอกแบบนี้ว่า บุกรุกแล้วแล้วทำลายป่านี่ลุงก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้
จริงเราเราทำมานานเราอยู่มานาน
ทำมานานแล้วแต่รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
อืม
ทำตรงนี้
กรณีนี้เราเราไม่ได้ขายให้เขาใช่ไหมเนี่ยให้เขามา
ก็ไม่ได้ขาย
มาลงทุนตรงนั้นใช่ไหม
ขายก็ไม่ได้เราก็ มามาช่วยกันทำ
อืม
ก็ใดก็แบ่งกำไรกันก็มีงานทำก็ทำโดยกันดูแลโดยกัน
อืม
ประธานมูลนิธิสันติภาพกล่าวว่าพื้นที่ตำบลดงพญาเป็นที่ดินที่ถูกกันออกเป็นที่จัดสรรเพื่อการเกษตรและอื่นๆ และประชาชนในพื้นที่อยู่อาศัยกันมานานนะครับ จึงตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเกิดจากความขัดแย้งหรือว่าต้องการกลั่นแกล้งหรือไม่
ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ที่อาศัยอยู่เลย เพราะฉะนั้นก่อนจบใครก็ตามที่มาประกอบการในที่เนี้ย แม้จะเป็นของ ลุงพนัสก็ตาม แต่ลุงก็ทำกินอยู่เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมีหุ้นส่วนใครมาลงทุนทำพื้นที่อย่าไปห้ามดิเว้ยไอ้คนนายทุนจากส่วนกลางนายทุนที่ไหนก็เป็นเพื่อนเขาพวกพวกเขามาทำเนี่ยพื้นที่เนี่ยปลูกต้นไม้ทำอะไรที่เรียบร้อย แต่ไม่ใช่เป็นสร้างสร้างถาวรเห็นไหมใช้ไม้ไผ่อย่างนี้มันต้องดูอ่ะแต่ที่นี่มันเกิดจากการ ขัดกันในผลประโยชน์อะไรผมไม่รู้ แต่ว่าได้จะมีคำตอบให้ความเป็นธรรมเขาให้ได้
ด้านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านชี้แจงว่าการเข้าไปดำเนินการของเจ้าหน้าที่ทำไปตามหลักฐานไม่มีการกลั่นแกล้งนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน ทั้งนี้ในเขตหมู่บ้านสะปันเป็นพื้นที่ที่คาบเกี่ยวกับพื้นที่ป่าแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยว โดยบางพื้นที่ครับมีเอกสารสิทธิ์และเป็นพื้นที่กันออกจากป่า ซึ่งทางจังหวัดน่านกำลังดำเนินการส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาทุกมิตินะครับดังนั้นผู้ประกอบการที่จะเข้ามาลงทุนก็ต้องมีข้อมูลและตรวจสอบว่าพื้นที่นั้นสามารถประกอบการหรือว่าทำอะไรได้บ้าง